สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ตีคอร์ด ง่ายๆกับเพลงตายทั้งเป็น ของแจ้ดนุพลนะครับ คอร์ดที่จะใช้เล่นก็จะมีคอร์ด D minor E minor A minor G F C และก็ คอร์ด A ครับ ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ต้องใช้กาโป้ทาบมาถึงช่อง 5 เลยนะครับ แต่ในคลิปนี้ก็จะเล่นแบบไม่ทาบกาโป้นะครับเสียงก็จะต่ำกว่าของต้นฉบับไป ค่อนข้าง จะเยอะนะครับง่าคอเลย 1 2 3 4 5 เลย ถ้าใครยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ ใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับลิงก์หัดจับคอร์ด สำหรับ คนที่จับคอร์ดไม่ได้ ในวิธีการตีคอร์ดเพลงนี้ หลักๆก็จะเป็น ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้นะครับ แต่ ในช่วงแรกนะครับในเพลงท่อนแรกมันจะเป็นแบบ เล่นแบบ2ห้องติดๆนะครับ เราก็แค่ตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปแต่ว่ายังอยู่ในคอร์ดเดิมเป็น2ห้องนะครับ เป็นคอร์ดเดิม2ครั้ง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วถึงจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับก็คือเราเล่นไป2เที่ยวนะครับถ้าตรงไหนเป็น2ห้องติดๆนะครับ แล้วก็มันจะมีในท่อนก่อนที่เราจะร้องเพลงนะครับตอนที่เราวนคอร์ดก่อนที่จะร้องเพลงมันจะมีครึ่งห้องเข้ามาแทรกด้วยนะครับ จะมีเฉพาะท่อนที่ว่าเรา วนคอร์ดก่อนจะร้องเพลงนะครับถ้าใครไม่ได้วนคอร์ดก่อนจะร้องเพลงก็ เราจะตีเป็นเต็มห้องหมดเลยนะครับเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดใส่ลงขึ้นเข้าไป แต่ถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ตัดออกได้เหมือนกันนะครับ เรา ตีเฉพาะ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลงลงขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นลงลง ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงไหนเป็น2ห้องติดๆเราก็ตีไปลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็อยู่ในคอร์ดเดิมลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลง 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 ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดเต็มห้อง แล้วก็วิธีการตีคอร์ดแบบ ครึ่งห้องครึ่งห้องก็ตีลง2ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปเหมือนกัน ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลง อันนี้เป็นครึ่งห้องนะครับลง2ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ด ใส่ลงขึ้นเข้าไปหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก็ตีเฉพาะลง2ครั้งแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดก็ได้เหมือนกันนะครับ ลง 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 ลงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละท่อนนะครับว่าเรา จะตีคอร์ดตรงไหนยังไงบ้างนะครับ ในท่อนแรก ผมก็จะวนคอร์ดก่อนจะมีคอร์ด D minor เต็มห้อง E minor ครึ่งห้อง มา A minor ครึ่งห้องแล้วก็กลับไป E minor ครึ่งห้องแล้วก็ A minor ครึ่งห้อง แล้วมาต่อด้วย D minor เต็มห้องต่อด้วย G ครึ่งห้อง แล้วก็ ต่อด้วย F ครึ่งห้องแล้วก็มาจบที่คอร์ด C เต็มห้องนะครับ ครึ่งห้องก็จะเล่นอยู่เฉพาะในท่อนนี้นะครับพอเราไปต่อในท่อน ที่ว่าเราร้องเพลงก็จะไม่มีครึ่งห้องแล้วนะครับก็จะเป็นเต็มห้องหมดเลย ดูตัวอย่างในท่อน intro นะครับ ผมจะเล่นช้ากว่าของต้นฉบับ นิดนึงนะครับเพื่อจะให้ดูกันง่ายๆนะครับ ที่จริงแล้วใน ต้นฉบับก็จะเล่นไว้ค่อนข้างเร็วนะครับผมทำให้ดูแบบเร็วๆก่อนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำแบบช้าๆให้ดูนะครับ เสียเงินทองไม่ตาย อันนี้ก็จะเร็วหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบช้าๆอีกรอบนึงนะครับ เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายเรามาลงคอร์ด D minor ตรงเสียเลยนะครับคำว่าเสียเงินทอง ลง D minor ไป เสียเงินทองไม่ตาย หากจะหาพอหากจะหาเราก็ลง D minor อีกห้องหนึ่งตรงหาหากจะหามันคงไม่สาย แต่ถ้าเสีย เราลง E minor นะครับแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายดุดคนหัวใจลง E minor ตรงหัวนะครับดุดคนหัวใจล่มละลายคงคิดถึงถึงลง D minor ถึงกันหนึ่งแต่เขา อยากให้เขาเราลง D minor อีกห้องหนึ่งอยากให้เขานั้นมีแต่เรา สุขที่ไหน สุขที่ไหนไหนลง E minor สุขที่ไหนมาแลกไม่เอา โดนทิ้งโดนทิ้งทิ้งลง E minor โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้ง เดี๋ยวตายทั้งเป็นเดี๋ยวเราไว้ดูเป็นอีกท่อนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อน ผมจะทำให้ดูแบบติดๆจะเล่นให้ดูแบบช้าๆนะครับ ลง D minor พร้อมกับเสียเลยนะครับ ลง D minor พร้อมกับเสียเงินทองไม่ตาย ลงตรงคำว่าเสีย เสียเงินทองไม่ตาย หากจะหามันคงไม่สาย แต่ถ้าเสียเธอไปจะตายดุดคนหัวใจล่มละลายคงคิดถึงกันหนึ่งแต่เขา อยากให้เขานั้นมีแต่เรา สุขที่ไหนมาแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้ง พอตายทั้งเราจะลงคอร์ด F ตรงคำว่าทั้งตายทั้งเป็น ช้ำแล้วก็ลง D minor ตรงช้ำช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ได้ลง G นะครับได้ นาน หัวเราลง A minor หัวใจคงจะโดนถ่านไฟนั้นเผาถ่านไฟรักเผา หัวใจคงจะโดนถ่านไฟรักเผา เผาลง D minor นะครับ เผาแหลกรานนอนไม่ลงคอร์ด G ไม่เกรียมตายทั้งเป็น เป็นลง F นะครับเป็น แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด C ได้นะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับ ตายทั้งเป็น จำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ นาน หัวใจคงจะโดนถ่านไฟรักเผาแหลกราน นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งแล้วก็มาอีกท่อนหนึ่งถ้าหากจะทิ้งเราก็ลงคอร์ด F ตรงคำว่าทิ้งนะครับถ้าหากจะทิ้งกันไป ช้าช้าลง D minor ช้านิดนะรอวันในฉันนั้นตายตายลงคอร์ด G ตายเสียก่อนที่ไหนที่ไหนลง A minor ที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครใครลง D minor ใครไม่วอน วันนี้วันนี้ลงคอร์ด G ลงตรงคำว่านี้วันนี้เธออย่าพึ่งไป ไปลงคอร์ด F ไป แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด C มันก็จะคล้ายๆกับในท่อน2นะครับใน เราเล่น ตอนที่เราร้องตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นอน ไม่ได้นานนะตรงนี้นะครับมันก็จะเล่นเหมือนกันนะครับสองท่อนนี้ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้นะครับ ถ้าหากจะทิ้งกันไป ช้านิดนะรอวันในฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอน วันนี้เธออย่าเพิ่งไป เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแล้วเราก็กลับไปซ้ำ ใน ท่อนแรก ก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ ซ้ำมาจนถึง ในท่อนสอง นอนไม่เกลียมตายทั้งเป็นแล้วก็เรามาโซโล่ มาในท่อนโซโล่เราก็จะวนคอร์ด เราจะวนคอร์ดเหมือนกับที่เราร้องในท่อนแรกนะครับ ตอนในท่อนโซโล่นะครับเราจะวนคอร์ด D minor 2ห้อง E minor 2ห้องแล้วก็กลับมา D minor 2ห้องแล้วก็ E minor 2ห้องก็จะคล้ายๆกับในตอนที่เราร้องเพลงในท่อนแรกนะครับตอนที่เราร้องเสียเงินทองไม่ตาย ท่อนโซโล่มันก็จะเล่นแบบนั้นนะครับ แล้วก็จะกลับไปซ้ำตายทั้งเป็น ก็น่าจะได้นะครับเพลงนี้ เนื้อเพลงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ลองฝึกกันดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย